เธอมองอย่างนี้มองอย่างนี้ฉันแทบจะบ้า เธอมองจ้องฉันมองจ้องฉันเหมือนเธอจะฆ่า เธอ
เออช้อปปิ้งก็ดีเหมือนกัน โอ้โหแพงมากเลยอ่ะบ้านฉันจนเธอช่วยสังคมคนยากไร้ของฉันหน่อยสิ
โอ้ตายหล่อนนี่เห็นจะเป็นคนเป็นพวกกรมประชาสงเคราะห์หรือไงยะนี่ฉันเนี่ยนะชอบกว่านั้นก็คือโครงการรวมพลังหันสองอะไรนั่นแหละฉันชอบมากๆ
เมาซี่ร้ายเหลือเกินถามหน่อยเถอะตั้งแต่เกิดมาเป็นตัวเป็นตนเป็นกระเทยแบบนี้เนี่ยนะเคยทำบุญทำทานช่วยเหลือคนอื่นเขาหรือเปล่า
ตายนี่ ขอบอกฉันเนี่ยเคยทำอย่างนี่ไม่อยากจะคุย แต่คุยนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
นี่ฉันเคยแบบว่าทำบุญนะให้กับผู้ยากไร้ผู้หิวโหย200เท่านั้นเองอยากขอโทษนี่เชื่อไหมฉันให้ไปนะทุกวันนี้ยังจำฉันได้ฉันขอบอก
แน่ใจนะว่าเขาจำได้เมาหรือเปล่า
จำได้สิยันหล่อนไม่ใช่ชะนีจำไม่ได้ได้ยังไงเพราะว่าเวลาเขาไม่มีอะไรจะกินนะเขาก็จะมาขอฉันใหม่ทุกทีนี่ก็บอก
แต่สงสารเขาเนอะเอาเงินเธอสงสัยชาตินี้คงไม่สบายอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราเปรูอยู่แล้ว
จะมาที่นี่ใครก็เรียกตุ๊ด
พ่อคะ ชื่นถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ถามเลย go on
ในฐานะที่คุณพ่อเนี่ยเป็นผู้ชาย คุณพ่อจะรู้สึกยังไงอะคะถ้าสมมติว่ามีผู้ชายคนหนึ่งท่าทางนี่แมนมากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นกระเทยอะค่ะ คุณพ่อจะรู้สึกยังไงคะกับผู้ชายแบบเนี้ย
เวรกรรม ตูถามทำไม
ตอบค่ะ
แม่คุณพ่อหนูก็เลยพูดเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นกระเทยซะเองเลย <laughs> แต่พูดไป มันก็ถูกของเขานะ ไอ้การที่คนเราเนี่ยมันจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วมันไม่ใช่ความผิดของใครมันเป็นเรื่องของสภาพจิต คนเราเนี่ยบางทีพวกเราเกิดมาเรารู้ใช่ไหมเราเกิดมาเป็นชายเราเกิดมาเป็นหญิงนั่นคือความรู้สึกแต่คนเหล่านี้เนี่ยเขาเกิดมากายก็เป็นอย่างหนึ่งแต่จิตใจของเขาสิ เป็นอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นไปโดยธรรมชาติโดยที่เขาไม่รู้สึกตัวอะไรเลยเหมือนผู้ชายบางคนนะหนูเห็นกับแบบล่ำนะแขนนี่เป็นมัดมัดมัดโซ่บึกบึน นะหุ่นโหหน้าตาหล่อเงี้ย บางทีนะด้วยสภาพจิตสภาพแวดล้อมและความกดดันรวมไปถึงความชอบส่วนตัว ทำให้เขา กลายเป็นแต๋วได้ จริงไหมฮะ
จริงฮะ นี่พี่เปรมสมกับเป็นกระเทยรุ่นแรกจริงๆนะฉลาดรอบรู้ไปทุกเรื่องเลย
ไอ้บ้า
ค่ะ คุณอาเปรมคุณอาพันธ์ก็เลยเป็นไปกับเขาเลยใช่ไหมคะ
อ้าวไม่ได้
ก็เลยไม่รู้ว่าชื่อเนี่ยควรจะทำยังไงกับพี่เลิศดี
ฮัลโหล เฮ้ย อ้าวรู้เหรอ เออว่าไง มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เหรอ
พี่ว่ามาพี่ว่ามา
ขำเรื่องอะไรกันเหรอ
คือขำกันเรื่องกระเทยอยู่นะครับท่าน
ไอ้กระเทยอะไรวะ
นี่ ท่านรองครับท่านรองทราบไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยมีกระเทยทำงานอยู่ในบริษัทเราด้วยครับ จริงป่ะพี่แมน
จริงครับจริงครับอันนี้ยืนยันครับ
ใครวะ
ไม่บอกครับ
บอกมาสิทำไมต้องเล่นอมพนำมาด้วยฮะว่าใครเป็นกระเทยบริษัทเราก็ว่ามาเลย
นี่ ก็บอกไปหน่อยสิคะ
ไม่บอกเลยตัวเอง ฉันก็ไม่บอกนะ
บอกนิดนึงนะบอกนิดนึง
อ่ะก็ได้ก็ได้บอกตัวเองก็ได้แต่ตัวเองมาหอมแก้มจริงนะหอม
หอมแก้มบ้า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 คนผีทะเลมาหอมแก้มเขาแก้มเขาก็ช้ำหมดเลย แต่หอมจริงๆอะเหรอด้านนู้นสิรับตาคนดี
อ๋อแลดใช่ไหมแลดใช่ไหมได้ได้
วิตฐานมากฮะกระเทยกับปัญญาอ่อนรวมกันฮะ คือพ่อหมายความว่ามันแย่มากฮะ
วันนี้มันร้อนมากเลยเนาะอากาศร้อนร้อน ว้ายนางมด นางมด ทำหน้าชัดเลยนี่ยะนึกว่าฉันจะไม่เห็นเหรอนี่สองตาเลยอะแล้วหล่อนจะไปไหนยะ
ครับ
ว้ายทำหน้าใสซื่อมากเลยนี่บอกมานะเมื่อคืนทำไมเบี้ยวไม่ไปปาร์ตี้กับฉันนะพวกฉันนะหลอกกันเนอะมากเลยนะนี่อะไรกันแล้วก็บอกกับพวกเธอใช่ไหมบอกเพื่อนสาวๆทุกคนบอกว่าเฮ้ยนางวุฒิมันมาแต่งตัวกันเลิศๆเลยดีกว่าแล้วก็ไม่มาบอกมาเลยนะ
คือ ผมว่า เข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่าครับ คือผมไม่ใช่ อย่างที่พวกคุณเข้าใจผม
ผมไหนตายจะมาตบตาเลยใช้ผมแล้ว ใช้ผมแล้วแต่งมาลายกันขานางวุฒิ
นี่ คือผมว่า เข้าใจผิดมั้งครับเอางี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนครับมีธุระ
อีนี่ได้สติเสียแน่เลย ยามากแน่เลยฉันว่ามันเล่นยามากแน่เลยหายสั่งเมาแล้วค่อยมาเจอกันนะฉันจะไป บ้าเร็วๆพุทตัว
ฮัลโหล ชื่อไหนจ๊ะ ครับพี่จ้าจ้ะ ฮะ เอ้าทำไมถามอย่างนี้ล่ะคะ พี่ก็เป็นผู้ชายสิครับเป็นผู้ชายทั้งแท่งเลย ก็ไม่อะไรตุ๊ดเต๊ดอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล พูดมาอะไรกันวะวันเนี้ย อ๋อพุทธ นั่ง นั่งลึกเนี่ย เฮ้ยแจ็คนั่นนี่ฉันไม่เจอแกตั้งนานทำไมหน้าแก่ๆอย่างนี้วะ ตาย นี่ ไม่เจอกันนานๆอย่างนี้ปากยังหมาเหมือนเดิมนะยะหล่อน เธอน่ะแก่กว่าฉันตั้งเยอะเพราะเธอเป็นพี่ฉัน นี่ฉันเนี่ยนะก็แก่กว่าแกไม่กี่นาทีเองแหละไม่ต้องมาพูดแต่หน้าแกน่ะแก่มากเพราะว่าแกโบ๊ะหน้ามากฉันจะบอกให้ ไม่จริงอ่ะนี่ไม่เอาละไม่อยากมาทะเลาะกับแกเหมือนตอนเด็กๆนี่มีธุระอะไรเรียกฉันมาทำไม ไหนบอกพาไปเยี่ยมแม่ไง ยังไปไม่ได้หรอกตอนนี้เพราะตอนนี้ฉันมีธุระสำคัญต้องคุยกับแกเรื่องอะไรยะ
โอ้ยตาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะขอโทษทีนะพี่มาสายรถติดมากเลย
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีออนก็เพิ่งมาเหมือนกันนะคะ
เหรอ
ค่ะ
ตายเนื้อคู่เลยเนี่ยมาสายแล้ว
อ๋อ นี่มิ้งเพื่อนออนนะคะ พอดีก็สนใจเรื่องการทำโยเกิร์ต ออนก็เลยชวนเขามาคุยด้วยค่ะ
เปรี้ยวขาวสวย
อะไรนะคะ
เปล่า พี่หมายความว่าดูน้องเขาเปรี้ยวดีแบบโยเกิร์ตไง แล้วสองสาวนี่สั่งอะไรมาทานกันยังไงจ๊ะ
ยังเลยค่ะ
โถ่เอ้ยตายแล้วตายอู้ตายเลยโอ้โหเสียงท้องร้องดังจังอ่ะบอยบอยจ้า
ที่จริงนะมันก็ไม่มีใครรู้ใช่ไหมว่าฉันกับเธอเป็นฝาแฝดกัน ฉันว่ามันออกจะสนุกวะนี่จะตายนะจ๊ะฉันจะบอกให้สนุกกับผีแกสินี่ ตอนนี้นะแฟนฉันอะ เขากำลังเข้าใจผิดฉันเข้าใจป่ะ ว่าฉันเนี่ยกำลังเปลี่ยนรสนิยม เขาก็เลยเข้าใจผิดฉันนะฉันก็ลำบากใจอยู่เนี่ย ทางที่ดีนะฉันว่านะแกควรจะไปอธิบายให้เขาเข้าใจถูกไหมว่าอะไรเป็นอะไรใครเป็นแฝดใครเป็นตุ๊ดเหมือนแกอย่างนี้ ฉันจะได้สบายใจสักที ฉันว่าไปวันนี้เลยดีกว่า No no วันนี้ไม่ได้เด็ดขาดอย่า ตายนี่ ฉันเพิ่งรู้นะว่าคนอย่างแกเนี่ยนะกลัวหญิงโกรธด้วยนะคะแต่คนนี้ฉันรักจริงเว้ย อย่าโว้ยสิวะ นี่ เอาเป็นว่าวันนี้ฉันไปไม่ได้เข้าใจไหมฉันมีนัดกับเพื่อนสาวๆของฉันวันนี้ต้องปาร์ตี้กันนี่นะนี่เอาเป็นว่าฉันรับปากก็แล้วกันว่าฉันจะไปให้นะแต่ว่าวันนี้ไปไม่ได้จริงๆไม่ว่างขอตัวก่อนกันแล้วกันนะเดี๋ยว ไหนบอกว่าจะไปเยี่ยมแม่ด้วยกันนะ เอ้า แล้วถ่ายนี่แก่แล้วก็ฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะนี่ก็บอกแล้วว่ามันไม่ว่างเอาเป็นว่าฝากบอกแม่ก็แล้วกันว่าก่อนกลับอ่ะยังไงฉันจะเข้าไปกราบคุณแม่งามๆนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ
เออ
นมที่หนูสนใจจะทำนะคะป๋านมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะคะ
โอ้เลยจ้า
นี่ ชนีสองคนนี่มาโหนอะไรแถวนี้ยะ ตายนี่ไหนบอกว่าจะไปงานปาร์ตี้บ้านเยโรสไง
ก็เดี๋ยวฉันตามไปไงแล้วพี่วุฒิเรามาทำอะไรที่นี่
เอ้าตายก็พวกหล่อนสองคนยังมาสวอนแถวนี้ได้นี่ยะแล้วทำไมฉันจะสวอนบ้างไม่ได้ยะ คุณพี่สวัสดีค่ะคือสองคนนี้เพื่อนเองครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนฉันเองค่ะ <laughs> คือเดี๋ยวเราจะมีงานปาร์ตี้กันนะคะแล้วก็จะมีทั้งโอ้ยชะนีจริงชะนีเทียมชะนีปลอมเต็มไปหมดเลยนะคะถ้าคุณพี่ว่างเชิญนะคะมันมากๆแค่เขาบอกค่ะคุณพี่ค่ะ <laughs> นี่ถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวเจอกัน
นี่แล้วก็อย่าลืมชวนคุณพี่เขาไปด้วยกันแล้วกันนะโอเค จะได้แบบว่ามีอะไรให้เริงร่ากัน <laughs> คือถ้าว่างก็เชิญนะคะคุณพี่ขา
หิวไหมหิวกินอะไรก่อนได้นะ
นี่อย่าลืมนะยะ
ไม่ลืมโอเค พี่วุฒินะคะเป็นเพื่อนรุ่นพี่เพิ่งกลับมาจากอเมริกาค่ะ
อเมริกา
ค่ะ
ไอ้เนี่ยนะอเมริกา
ค่ะเพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านเพื่อนๆก็เลยจัดปาร์ตี้ต้อนรับมีทั้งสาวแท้แล้วก็สาวเทียม เพียบเลยล่ะค่ะสนุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณพี่ไปด้วยกันนะคะ นะคะ
ไอ้กระล่อน
ค่ะอะไรนะคะ
ปลาบอกมันเป็นกระเทยแล้วชอบล่อนไปล่อนมา ดูมานั่งนี้ดีกว่าไปคุยกันต่อเรื่อง อ๋อจะทำนมเปรี้ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
นมเปรี้ยวป๋าก็ทำเก่ง
เหรอคะ
เอาเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยให้เปรี้ยวแบบเป็นเหมือนยำก็ได้นะทำเป็นน้ำยำมันได้นะ
จริงเหรอคะ
คุยเรื่อง
วันนี้เมียไม่มี
อเมริกาเลยเหรอ
ใช่
แน่ใจดูฟัง
วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงน่ารำคาญ วันนี้เมียไม่มี วันนี้ฟรีหนึ่งวัน ไม่เอาไม่เอาไม่พูดถึงน่ารำคาญ
เฮ้ย เจอพอดี ไอ้ปัน ไอ้เลือดลบมาทำงานแล้ว
ฮะ แล้ว พี่ มันนั่งคุยกันหน่อยนะพี่ เดี๋ยวก่อนนะ มันทำงานแล้วเหรอพี่แล้วพี่เป็นไงพี่จับมันมาตีก้นแล้วยังฮะเดี๋ยว แล้วไอ้อาการตุ้งติ้งตุ้งติ้งเหมือนตุ๊ดของมันเนี่ยติดมาด้วยป่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีสักนิดเดียวไอ้เลิศลบเนี่ยมันมืออาชีพจริงๆนี่ขนาดมันจีบหนูพาชื่นติดเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานะไอ้หมอนี่
แต่ผมสงสารแต่หนูพาชื่นนะครับพี่แปน จะมีแฟนกับเขาทั้งทีก็ มีแฟนเป็นไอ้พวกแอบจิตแอบใจไอ้พวกตุ๊ด แต่นี่โชคดีนะครับที่เรารู้ความลับของมันซะก่อน
ก็ไม่รู้สินะแต่ที่แน่ๆมันไม่รู้หรอกว่าเรารู้ความลับของมัน ใช่ไหมนี่ขนาดเมื่อเช้านี่หนูพาชื่นนะสะบัดหน้าใส่หน้ามันนี่จ่อยเลยแล้วนี่ไม่รู้โดนอะไรอีกอยู่ในห้องท่านรองนานแล้วด้วยยังไม่ออกมาเลย
ฮะ อยู่ในห้องท่านรอง
โอ้โหนี่ต้องยอมรับเลยนะว่าเมื่อวานพอเห็นนายเดินจะหลิดจะก้านกระตุ้งกระติ้งทำยักย้ายใส่สะโพกเนี่ยฉันเปิดตำราไม่ทันเลยไม่รู้ว่านายจะมาแผนเหนือเมฆขนาดนี้โอ้โหมันนายกระล่อนได้แบบสุดขั้วหัวใจกระล่อนได้แบบถึงที่สุดจริงๆเว้ย
อันนี้ท่านชมหรือด่าครับเนี่ย
เฮ้ยทีแรกกะจะด่านะแล้วไม่ใช่แค่ด่านะอยากจะมีถีบด้วยเพราะหมั่นไส้แล้วมันทุเรศลูกตามากแล้วได้ทำตัวเป็นกระเทยแต่พอเห็นสาวๆที่นายไปด้วยแล้ว โอ้โหขนยังลุกเลยฉันเปลี่ยนจากการด่าเป็นขอบคุณ
อ๋อครับ
ขอบคุณที่นายได้เปิดวิชวลเปิดสายตาของฉันนี่โอ้โหนี่ฉันเพิ่งรู้ว่าการเป็นกระเทยเนี่ยทำให้เราสามารถจะเข้าไปคลุกคลีกับผู้หญิงสวยๆได้มากขนาดนี้นะนี่คิดดูนะ ถ้าเกิดฉันเนี่ยสามารถที่จะ สมมตินะสมมติว่าฉันสามารถจะทำท่าทำทางเหมือนกระเทยได้
ครับ
ใช่ไหมฉันจะได้เจอสาวๆสวยขนาดไหน
ก็อยู่ปนกันไปเลย
นี่คิดอะไรออกละ เลิศลบ ทำไมนายจะไม่ช่วยสั่งสอนท่าอย่างนั้นให้ฉันจะได้เป็นกระเทยได้ไง เอ้ยอย่าเก็บไว้คนเดียวสิ เมื่อคืนฉันยังไม่บอกเลยนะว่านายเป็นแฟนลูกสาวฉัน หรือจะให้ฉันบอกหรือจะให้ฉันบอก
อย่างท่านรองแล้วนะครับจะลองเป็นกระเทยเหรอ?